สวัสดีครับ นี่คือ insight News ทำเอาโซเชียลฮือฮากันสุดๆ เมื่อมีภาพช็อตเด็ด อชิ มิย่า ทำเอาชาวเน็ตแห่จับตาลุ้นคืนดี หลังทั้งคู่เลิกรานาน สี่ เดือน เลิกรากันไปแล้วกว่า สี่ เดือนสำหรับคู่รักวัยทีน ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่พักใหญ่ อย่างสาวมิย่าทองเจือ ลูกสาวของนักแสดงรุ่นใหญ่ พีททองเจือ และหนุ่มอชิ อชิรวัตรลูกชายของแม่โบชยาดา ที่ก่อนหน้านั้นมีข่าวลือแพร่สะพัด เนื่องจากเพจดังออกมาแฉว่า คู่รักวัยทีนเลิกกันแล้ว อีกทั้งยังจับได้ว่าแอบทักแชทหาหน้ากากผักขมปี และแอบจีบมาสามปีแล้ว เขาเลิกกันตั้งแต่วันเกิดนู้น เหตุเกิดเพราะพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดผู้ชาย จนฝ่ายชายไปเล่าให้แม่ฟัง เลยเกิดเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรงมาก ชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างก็จับโยงมาที่คู่ของอชิ มิย่า แต่สุดท้ายทางผู้ปกครองของทั้งคู่ ก็ออกมาปฏิเสธว่าข่าวลือนี้ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างใด อีกทั้งทางด้านแม่โบ แม่ของหนุ่มอชิ ก็ได้ออกมาตัดพ้อว่าสงสารพี่อชิกับน้องแอลลี่ อยู่ดีๆก็กลายเป็นข่าว ทั้งๆที่ไม่เคยคุยกัน มีคนส่งข่าวทำลายอชิให้เสียชื่อเสียงทำให้มีคนเขียนว่าลูกเราทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริง เรื่องที่ผ่านมาอาชิเสียใจมากพอแล้ว อาชิยังไม่เคยทำอะไรไม่ดีเลย ทำไมต้องทำร้ายผู้ชายบริสุทธิ์ที่มีแต่ความน่ารักจริงใจให้ทุกคนเลย ต่อมาก็ได้มีข่าวออกมายืนยันว่า อชิ มิย่าได้ลดสถานะเหลือเพียงแค่เพื่อน ซึ่งทางด้านมิย่าทองเจือก็ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่รักครั้งแรกไปต่อไม่ได้ผ่านรายการยังไงไหนเล่าว่าเป็นเรื่องของเวลาตนเองก็มีงานของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นช่วงเข้ามหาลัย ตอนคบกันก็เจอกันทุกวัน บางครั้งก็ลืมทำงาน ปัญหาคือเราโฟกัสแต่เขา แต่สุดท้ายก็จบกันด้วยดี หลังจากที่เลิกรากันไปกว่า สี่ เดือน ล่าสุดมีชาวเน็ตจับตาคู่นี้อีกครั้ง หลังจากที่มีภาพอชิ มิย่าร่วมเฟรมกันกับแก๊งเพื่อนๆ ทั้งใน ไอ จี และ TikTok ซึ่งมีบางช็อตที่ทั้งคู่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน ด้านชาวเน็ตเมื่อเห็นภาพนี้ ต่างก็ลุ้นว่าถ่านไฟเก่าที่กลับมาคุกรุ่นอีกครั้งหรือไม่ ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิเชียร์ค่ะ ชอบโมเมนต์ตอนเขาอยู่ด้วยกัน เขายังฟอลและไลค์ ไอ จี กันอยู่ return เลยค่ะ คู่นี้น่ารัก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ